You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me
สนับสนุนโดย
น้ำยาบ้วนปากมิเชลวาซาบิเครื่องดื่มสมุนไพรมิเชลดีท็อกมิเชลเซเรนคอฟฟี่
suicidal, suicidal. You say it's over, damn all these
กาแฟที่แตกต่างด้วยส่วนผสมที่ลงตัว
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้นะคะหญิงคะโบคะคุณผู้ชมคะเตรียมตัวให้ดีเลยค่ะหยิบสีทาตามมานั่งอยู่หน้าจอเลยค่ะเพราะว่าอ๋อดีมากค่ะหญิงเพราะว่าจอยนะคะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเพลิดเพลินนะคะกับการแต่งตาให้สวยงามยามออกงานกลางคืนอ่ะไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวนะคะหรือว่าไปงานราตรีต่างๆเนี่ยจอยสามารถทำให้ตาคุณดูประกายวับวาวได้
โอ้จะไปร้องลูกทุ่งเหรอคะวับวาววับวาว
ไม่ใช่ค่ะคุณเคยเจอปัญหาเรื่องการแต่งตากันบ้างไหม
ถ้าเป็นแบบตอนกลางคืนใช่ไหมมันจะไม่ค่อยเห็นนะยิ่งถ้าทาสีตรงเปลือกตาแล้วยิ่งไม่ค่อยเห็นใหญ่เลย
กลางคืนอ่ะ อ่า
ใช่ทาแล้วสีมันไม่ค่อยจะติดอะค่ะ
ไม่ค่อยติดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมล่ะคะวันนี้ค่ะจอยมีเคล็ดลับมาแนะนำค่ะอย่างแรกเลยนะคะก่อนที่คุณผู้ชมเนี่ยจะแต่งเติมตาใดๆก็แล้วแต่นะคะหนึ่งคอนซีลเลอร์ค่ะ
อื
คุณผู้ชมนะคะควรลงลงคอนซีลเลอร์เนี่ยบริเวณนี้เนาะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ย
ม อืมที่มันเป็นรอยคล้ำใช่ไหม
ใช่รอยคล้ำรอยแบบริ้วรอยแบบ
ก็ก็ดูอย่างจอยแบบรอยคล้ำอ่ารอยคล้
ขานกอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าซูมมาเยอะนะคะก็ <laughs> ลงให้หมดค่ะคอนซีลเลอร์นะคะเพื่อหนึ่งลบริ้วรอยแล้วก็สองให้สีของตานั้นติดทนนานด้วย
ำอืม
อ่าและอายไลเนอร์ที่ใช้นะคะก็ควรใช้เป็นสีดำหรือว่าสีเทานั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าคุณจะทาอายแชโดว์สีใดๆให้เข้ากับชุดก็แล้วแต่ควรที่จะลงสีบรอนซ์นะคะบรอนซ์ที่เป็นประกายวับวาวเนี่ยค่ะลงบนที่บริเวณเปลือกตาบน
อื
อ่า
ม
อ่ะหญิงทำอะไรคะหญิง
ลองทาดู
ลองทำตามเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมลองทำตามด้วยก็ได้ค่ะให้คุณผู้ชมนะคะทาสีบรอนซ์นะคะที่บริเวณเปลือกตาบนเพื่อให้ตาคุณผู้ชมนั้นดูประกายวับวาวสดใสนะคะเวลาใครเห็นก็ต้องมองตาของคุณผู้ชมเพราะว่าแน่นอนค่ะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจเวลาเราเจอใครอ่าก็ต้องสบตากันเขาต้องแบบเอะตาสีอะไรอะสวยก็ฉันน่ะ
อืม
เอ๊ะคุณหญิง
คะ
ไหนทาหรือยังคะ
ที่หาทามันก็มันก็สว่างดีนะคะอืม
มันก็สว่าง นี่คุณผู้ชมดิฉันมีอีกเคล็ดลับหนึ่ง
ค่ะ
เห็นสว่างอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะบางท่านเนี่ยไม่มีขนตาหรือไม่ก็แบบขนตาดำเยอะแต่ไม่อยากที่จะติดขนตาให้คุณผู้ชมนะคะทาสีอ่าสีฟ้าค่ะ
ใช่ โอ้ฟ้า
อืม
สีฟ้านะคะมันเป็นศัพท์ใหม่ของวัยรุ่นค่ะ
เน้นมาก จอยนี่สับอยู่ตลอดเลยนะ
สีฟ้านะคะโดยที่คุณผู้ชมนั้นทาลงไปรอบหนึ่ง
อืม
แล้วปล่อยให้แห้ง
อ๋
อืม
ปล่อยให้แห้งก่อนทับไปอีกรอบหนึ่ง
อ อืม
รอบสุดท้ายนะคะคือแนะนำว่าให้ทาตั้งแต่โคนขนตาเนี่ยไปยังปลายเคยเกิดปัญหาไหมคะแบบ
อืม
มันเป็นก้อนอะ
อืม
ใช่ใช่
คือเรา คือต้องทาโคนมาถึงปลาย
อื
เนี่ยแหละค่ะเคล็ดลับวันนี้ค่ะ
ม อ๋อ
ลองไปทำตามกันดูนะคะคุณผู้ชมรับรองว่าคุณต้องสวยสะดุดตาในงานแน่นอนค่ะใครเห็นใครก็ต้องมองเนาะ
แต่เดี๋ยวนี้สำหรับสาวๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะอยากสวยนะ
อ่า
ไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่อยากจะสวย
ใช่ ถูกต้อง
แหมแล้ววิธีเสริมความสวยนี่ก็ต้องมีแบบเข้าไปที่ร้านเสริมความงาม
แน่นอน เออจริงนะคุณ
อืม
ตอนนี้คือแบบมีเยอะมากเลยอะแล้วแบบเขาชอบชี้ให้ลงคอร์สอะค่ะแพงๆอะ
อืม
อ่ะสำหรับคนที่มีเงินไง
ไม่มีอะ
แต่อย่างเราสวยแบบประหยัดไง
ประหยัดแล้วทำไงอะ
เราก็ต้องเริ่มต้นจากภายในวัน
อืม
สวยภายในเนี่ยนะคุณ
นี้วันนี้มีเคล็ดลับมาฝาก
จริงเหรอ
แค่ห้าข้อเองทำได้ง่ายๆเลย
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเคล็ดลับที่หญิงนำมาฝากวันนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความงามจากภายในแน
อื่
ฟังชื่อแล้วแบบคือภายนอกเราอาจจะดูดีละแต่ว่าภายในเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่มองไม่เห็นไง
ม
จริง
อืมโดยเฉพาะคนที่แบบชอบลดน้ำหนัก ร่างกายเราอาจจะผอมแต่ว่า
อืม
ใช่
สุขภาพเราอาจจะแย่นะไปฟังข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะการนอน ทุกวันนี้นอนกันกี่ชั่วโมงเนี่ย
โอ้ย
ทำงานดึกขนาดนี้
ใช่ทำงานหนักน่ะ
คือต้อง กว่าจะนอนก็ตีสองตีสามแล้วอะ
ถึงห้าชั่วโมงไหมเอาเอาแบบเอาแบบต่ำสุดๆนะคะคุณผู้ชมคะถ้าเรานอนแปดชั่วโมง
ไม่ถึง โอ้โห
ให้ได้แปดชั่วโมงอย่างนี้นะคะร่างกายจะหลั่งสารโกรทฮอร์โมนออกมาเป็นสารที่ช่วยเผาผลาญระบบไขมันในร่างกาย
จริงเหรอคุณ
อืม
ทำให้เรามีรูปร่างที่ผอมเพรียวได้
แค่นอนเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
คือแบบถ้าเราเครียดนอนไม่พออย่างเงี้ยไขมันอะถามหาสัดส่วนเกินนี่มาแน่นอน
ใช่แล้ว
โบ อย่างนี้เราควร
เออนึกได้ละ
รีบนอนดีกว่า
ใช่
ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สองค่ะ การทำอะไรเพลินๆจนลืมตัวเนี่ย
เอ๊ะ
อืม
เวลาที่ฉันพูดมือมันก็จะไป อย่างเช่นแบบมือหมุนไปหมุนมากระดิกขาแกว่งปากกาสะบัดสะบัดอะไร
อืม
อย่างเงี้ยเหรอ
ไปสะบัดบ๊อบไปอะไรอย่างนี้
นั่งแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลอกข้อสอบเพื่อน
เออเออเออไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ
<laughs> คือเขามีวิจัยออกมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าการที่มีพฤติกรรมแบบเนี้ย
ค่ะ
กระดิกไปนี่มาขยับขยับคือเหมือนพฤติกรรม hyper
อ่า
จะช่วยให้เราเผาผลาญแคลอรี่ได้
อืม
วันละนิดวันละหน่อยเคยได้ยินสโลแกนไหมแค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย
เฮ้ย ว่า เออจริงนะ
อืม
นะจอยขยับคิ้วดิ นี่ขยับจมูกดิ
ออกออกสู่คุณผู้ชมเกรงใจนิดนึงอ่ะ
คน คนนี้เขาคนนี้เขาเก่งอะเขากระดิกได้ทางหน้านะเอาเอาเอาใบหูได้ไหม
คือ มันได้ค่ะแต่ว่าออกสื่อไม่ได้นะคะเกรงว่าจะไม่เหมาะสมลูกเด็กเล็กแดงเขาจะร้องตกใจดิฉันกันหมดสิคะคุณ
ใช่แล้วค่ะก็คือแค่ทำพฤติกรรมเหล่านี้วันละนิดวันละหน่อยน่ะปีปีนึงเนี่ยเผาผลาญได้เยอะเลยนะ
เออ
อืม
นี่เรื่องจริงนะแล้ววิธีที่ง่ายด้วยนะ
ใช่เนาะ
วิธีที่สาม
ใช่
อะไรคะ
<laughs> พูดไปหัวเราะไปคือการหัวเราะนั่นเองหัวเราะดิ
อ๋อ
หัวเราะดิ โอ้อันนี้อันนี้ก็เล่นนะคือการการหัวเราะเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่
ร่างกายเราจะเกร็งไหมเกร็งไหมเวลาหัวเราะ
เก่งไหมโบเก่งไหม
อืมเก่งหน้าท้อง
กล้ามเนื้อหน้าท้องอะ
หรอ
อืม
แบบมันจะเค้นมาจากข้างในเนี่ยแหละ
อืม
อืม
การเวลาที่เราหัวเราะเนี่ยนะคะร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา
อ่าสาระไม่มีความสุข
อืม
รู้จักไหมเอนโดรฟินนักร้อง
ที่เป็นนักร้องใช่ปะ
เออ เพลงนี้ของเขาฟังหรือยัง
ฟังแล้วเพลงใหม่
แล้วเพลงเก่านะ
อ่า อ๋อ
นั่นแหละค่ะร่างกายเราก็จะมีความสุขและก็จะช่วยในการเผาผลาญไขมันได้ด้วยนะคะ
อืม
ต่อไปค่ะข้อที่สี่นะคะเป็นการนั่งดูทีวี เป็นพฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยง
นั่งดูทีวีเนี่ยนะคะ
คือดูให้น้อยลงอ่ะเพราะว่าเวลาเราดูทีวีเนี่ยเราก็จะกินข้าวไปด้วยอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
จริง
เพลินนะ แป๊บเดียวอ่ะกี่
ค่ะ
อืม
กิโลแล้วก็ไม่รู้ต
อื่ม
อไปข้อที่ห้าข้อสุดท้ายละ การทำสมาธิไหนนั่งทำสมาธิดิ
อืม
ไม่ได้อะคุณฉันอิ่มอยู่ฉันตึงพุง
พุทโธ พุทโธพุทโธแค่ท่องแค่นี้เป็นการสูดออกซิเจนเข้าไปก็ช่วยในการเผาผลาญไขมันได้แล้วนะคะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะกับห้าเคล็ดลับที่นำมาฝากกันในวันนี้
อื ม อืมดูแล้วง่ายมากเลยนะอืม
ง่ายประหยัด ลองทำดูนะคะจะได้สวยประหยัดแบบพวกเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่จะทำให้สาวๆทุกคนเนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วยวิธีง่ายๆนะคะวันนี้
จริงเหรอคะมีวิธีอะไรคะวันนี้
ใช่วันนี้เนี่ยโบก็จะมีเคล็ดลับมาฝากกันตรงนี้นะคะก็คือว่า
ค่ะ
เราจะมีน้ำดื่มสมุนไพรเนี่ยนะคะที่จะช่วยในการเผาผลาญไขมันทำให้คุณผู้หญิงรูปร่างสวยจากภายในสู่ภายนอกไวมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ
อื ม อื มค่ะ
ก็ง่ายๆค่ะเป็นตัวเครื่องดื่มสมุนไพรมิเชลดีท็อกนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องการเผาผลาญไขมันนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องการขับล้างสารพิษตรงนี้นะคะจุด
อืม
สิ่งที่ชัดเจนในสมุนไพรตัวนี้ก็คือประกอบด้วยสารสกัดจากส้มแขกนะคะแล้วก็สมอไทยมะขามป้อมนะคะ
อื ม
ตัว เอช ซี แอล จาก ส้มแขกเนี่ยนะคะจะช่วยไปดักจับไขมันช่วยทำให้การทำงานของเอนไซม์นะคะที่ดักจับแป้งไขมันนะคะให้เปลี่ยนรูปเป็นพลังงานเนี่ยนะคะให้ทำงานได้น้อยลงทำให้เราทานอาหารได้น้อยลงนะคะแล้วก็ยังสร้างความสดชื่นให้ร่างกายด้วยค่ะ
ค่ะ อื ม อืม โอ้โหน่าสนใจ
ค่ะถ้า
อืม
มากเลยเนาะ
ถ้าอยากรู้นะคะไม่ซื้อมาลองไม่ได้แล้วค่ะคุณเอาละค่ะช่วงหน้านะคะเรามีเคล็ดลับความสวยจากดาราฮอลลีวูดที่ทำเราสามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านด้วยจะเป็นอย่างไรนั้นช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ อืม
You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work.